โอ้ควันควันควัน
สัตว์เดี๋ยวผมแปะดูดแหนมไม่ว่าคุณจะอ้วนตีเหี้ยดำถ้าไม่มีอะไรทำให้ดูแปะ ถ้าหากว่าคุณคิดว่าตอนกลางคืนแล้วคุณติดป่าคุณจะทำยังไงคุณจะจุดไฟ เพื่อที่จะ ใช้ชีวิต อยู่ตอนกลางคืนในป่ายังไงผมถามหน่อย ผมมีตัวเปล่าเข้ามา ด้านซ้ายเป็นโทรศัพท์ด้านขวาเป็นกระเป๋าเปล่า โทรศัพท์ ตอนกลางคืนมันไม่มีสัญญาณมันจะดูไร้ค่าทันที วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการจุดไฟด้วยมือเปล่ากันนะผม อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมครับผมนะนั่นคือไม้ครับผม อันนี้เป็นต้นที่ผมจะต้องรีวิวก่อนเขาเรียกว่าต้นมายาราบนะมีมีมายาราบรักยักษ์กับมายาราบเล็กครับผม
ถ้ามึงเป็นสิงห์กูจะเป็นเสือ ถ้ามึงเป็นงูกูจะเป็นพังพร
เวลาเราไปแตะมันเห็นไหมฮะเห็นดอกไหมฮะเห็นใบไม้ไหมเวลาเราไปโดนมันปุ๊บ มันจะหุบลงปุ๊บเห็นไหมฮะมันจะกลัวเราครับผมเพราะว่ามันตดตูดอยู่กลางทุ่งนาเห็นไหมฮะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
อ่า มันหดลงอ่าเช่นใบนี้เอาใบนี้ นะดูใบนี้ครับผมผมซึกนี่มันหดลงไป แต่ว่าผมต้องขออภัยด้วยนะผมเอาจริงๆผม
กล้องไม่โฟกัสเลย
กล้องโฟกัสเหรอครับผมมันก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมนะเราเอาส่วนนี้ของไม้นะ
กล้องกาอากาศ
เออหลายๆคนจะเห็นพวกเอ่อแบกิวครับผมนะกับอีกหลายๆท่านที่ทำกันแล้วนะ ผมบอกว่านี่มันเป็นที่อะไรที่อลังการมากใจจริง ผมจะหักไม้ส่วนนี้มาครับผมนะ
เอาไม้สดๆเนี่ยเลยเหรอ
ไม้สดๆครับผมมันสามารถทำได้ครับผม คือเราสามารถปั่นให้มีไฟได้เลย นะเราต้องขอขอขอโทษด้วยนะ ที่เราทำต้นมายาลาบได้สูญเสียไปแล้วมันจะดราม่าไหมพี่ผมหักเงี้ย
อืม
ฮะ
นิดหน่อยนะ
น่าจะนิดหน่อยก็ขอที่ขอเถอะ
มึงอย่าพูดดิมึงพูดเนี่ยแม่งถึงได้ดราม่าไอ้
โทษขอโทษครับผม I'm sorry fucking really bitch ครับผมต่อไปเราได้ไม้มาแล้วเราหาไม้อันใหญ่มาครับผมเฮ้ยไม้นี้ไม่น่าใช้ได้ครับผม
เอ้ามึงหักทิ้งหักขว้างอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยได้ได้แถวบ้านกูเองอ่ะนี่ไม้นี้ใช้ได้ นี่ไม้นี้นี่ไม้แห้งๆอย่างนี้ครับผมเออแนะนำหาให้ได้หาอย่าหาไม้สดอย่างนี้เราหาไม้แห้งจะดีสุดครับผมเพราะว่าไม้สดมันจะมีเรื่องของส่วนแลคโตบาซิลลัสเรื่องของน้ำอยู่ในนั้นเราจะไม่สามารถที่จะจุดไฟได้ง่ายๆครับผมนะแล้วก็หาพวกไม้ใหญ่ๆก่อนขั้นแรกนะ เออไม้ใหญ่ เราเอาหญ้าแห้งกันดีกว่าครับผมนะหญ้าแห้งหาได้จากไหนเรามาดูตรงนี้ครับผมนะทุกป่าเนี่ยทุกที่เนี่ยผมบอกก่อนมันจะมีหญ้าแห้งเสมอครับผมนี่ นะผมไม่แน่ใจว่าโซนเนี่ยมันเป็นโซนของหญ้าแห้งหญ้ามันแห้งหรือว่าโซนของคนเผาหญ้านะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมต้องเอามาก่อนนะผมนะปั๊บ
ปิก้าแม่มึง
อะไรนะพี่
ปิก้าฮะ
ฮะ
ปิก้า
เอปิกาจูเจอลิขสิทธิ์ไม่ได้งานไส้ชนะกูเนี่ย นี่ได้มาครับผมเอามาอีกเยอะๆแล้ว
แบบไหนอะแบบไหนเขาดูหน่อย
แบบนี้เยอะๆเลย
เขาดูหน่อย
น่าจะเป็นหญ้าแห้งหรือโดนเผามาผมไม่แน่ใจ
มันคืออะไรมอสเหรอ
โอ้แมลงเหี้ยไม่รู้ผมมันอยู่เต็มไปหมดเลยฮะ น่าจะเป็นมอสครับผมหรือว่าแลคโตบาซิลลัสอะไรบางอย่างโอเคเราตามมาครับผม เสร็จแล้วเราทำการเดินหาไม้ใหญ่ก่อน อันนี้ผมมากันสดๆแล้วผมมาอธิบายให้พวกคุณดูครับผมนะผมอยากจะให้คลิปมันดูมีสาระบ้างนะ ตักใจเฮ้ยนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ทางนี้ เอาไม้นี้ก็ได้นี่นี่ไม้นี้ นี่ไม้แห้งครับผมอันนี้แห้งเหมือนกันนะ เราหักส่วนเข้าไปครับผมนะความจริงถ้าคุณมีมีดคุณมีอะไรมามันจะง่ายกว่านี้ครับผมผมบอกกันนะ
ทำไมไม่พกมา
ผมลืมครับผมผมรีบมาผมเนี่ยเนี่ยพอเราหักปุ๊บจะมีโซนนี้เห็นไหมครับผมนะเออหรือว่าถ้าหากคุณเอามีดมาคุณต้องแบบเจาะรูครับผมนะให้มันพอดีกับไม้แล้วก็หั่นไม้ให้มันเป๊ะๆด้วย นะมาทางนี้ก่อนเราจะต้องมาจุดกันโชว์กัน โอเค หลังจากที่มาถึงโซนแล้วครับผมนะ นี่เราก็ทำการ แต่ว่ามันเป็นการปั่นแบบคือน้องๆนี่ห้ามลอกเลียนแบบเลยผมบอกกันผมนะเอานำหญ้าแห้งครับผมวางตรงนี้ไว้นี่ดูนี่ครับวางดูนี่ก่อน แล้วก็อันนี้วางไว้นี่ครับผมเห็นไหม เวลาเราปั่นเนี่ยคือเราต้องแบบ ทำให้ไม้มันนี่ก่อนทำให้ไม้มันทู่เห็นไหมไม้เป็นอย่างนี้โอเคครับผมนี่แล้วก็ลองปั่นดูนี่ก่อนขั้นแรก เออหาโซนที่แบบว่า ทำให้ไม้ทู่ก่อน อ่า มันไม่ถูกครับผมถ้าหากว่ามีมีดไม้เป็นที่เยี่ยมเลยครับผม โอเค อันนี้เริ่มใช้ได้แล้วผมโตดเป็นอย่างนี้ครับผม อ่าวิธีการคือไม่ยากเลยครับผม ก็เราจิ้มไปบิดลงไป ซ้ายขวาไปแต่ไม้มันแข็งมากครับผม ผมต้องใช้ทะยานขั้นสูงสุดครับผม มา เราได้เวลาแล้วทุกคน ขออนุญาตปั่นครับผมมันปั่นไม่ได้เพราะไม้ไม่ตรงพอครับผมเราเอาไม้นี้ของนี่ไม้นี้เราเจอเจอสดเราเจอสดเราปั่นสดครับผม เฮ้ยนี่นี่นี่อย่างนี้ได้เลย ทำการปั่นกันทุกคน
เละ
อ่ะตอนนี้
เละเปื่อยแล้วมึงเนี่ย
เฮ้ยไม่เปื่อยไม่เปื่อยไม่เปื่อย
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่จริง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 
อ้าวโอเค
ผมผมไม่ได้ตลก
รออยู่
โอเคเริ่มอันนี้เริ่มมาแล้วเห็นไหมฮะ ไม้เริ่มเป็นอย่างนี้แล้วนี่ เริ่มได้แล้วผมอันนี้ตูดเราก็เริ่มอย่างนี้แล้วครับ เริ่มมาแล้ว โอเคใช้ได้แล้วผมนี่ไม้เริ่มเป็นอย่างนี้ครับผมทุกคน เราเจาะรูให้ไม้เป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ อ่าอันนี้คือเป็นโซนผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ไฟมันติดหรือเปล่าครับน่าจะติดได้เลยนะ
ดีดิ
ติดแรงแล้วนะ เราบุดขึ้นมาครับ แต่พยายามอย่าให้ทรายนะเข้าไปในโซนนี้เลยเพราะว่าทรายนั้นเวลาโดนไฟแล้วมันคือมันจะแบบติดยาก
ใช่เหรอ
ใช้ผม
แต่ที่กูไปอ่านมานี่สายนี่ติดได้เลยเนี่ย
เอาติดติดติดได้ง่ายเดียว
เออ
อ๋อนั่น
หยอดกรวดไปแล้วปั่นอ่ะ
แล้วครับผม
ใช่
อ๋องี้เองครับผมไม่รู้อันนี้คือความรู้ใหม่ผมเลยนะโอเค ต่อไปครับผม เราทำการถอดรองเท้าก่อนเหยียบนี่ไว้ เริ่มมาครับผมได้ปฏิบัติการของเราแล้ว มาแล้วผมท่านผู้ชม ผมมาแล้วตอนนี้ อันนี้คือผมเคยเรียนลูกเสือมานะผมท่านผู้ชม ก็เลยแบบว่ารู้เรื่องของอันนี้อย่างเป็นอย่างดี นี่เราเรามาดูวิธีการปั่นกันใช่ไหมมันปั่นแล้วเป็นอย่างนี้แหละครับผม เราต้องใช้เวลาปั่นประมาณสามสิบนาทีนานมากไม่ต้องกลัวผม เพื่อที่ให้ไม้มันร้อนก่อน
สามสิบนาทีเองเหรอ
ครับผมนะใช้ได้ใช้ได้
เขาปั่นกันเป็นชั่วโมง
ของผมเป็นไม้ที่แบบแห้งอย่างดีครับผมนะไม้แห้งอย่างดีก็เลยใช้ไปแค่สามสิบนาที พยายามสมมติว่าเราเห็นเหงื่อเห็นไหมฮะเห็นเหงื่อผม คือเราพยายามนะอย่า ให้เหงื่อ มันหยดลงไปเนี่ยถ้ามันหยดทีเดียว มีน้ำมีส่วนประกอบของน้ำแป๊บเดียวคือจบเลยนะท่านผู้ชม
ถ้ามันหยดลงไปไม่โดนอ่ะ
ไม่ถ้าหยดลงไปไม่โดนไม่เป็นไรอ่ะอย่าให้โดน ควันเริ่มมาแล้วผมควันเริ่มมาแล้วเห็นไหม ควันเริ่มมาแล้วโอเค ตอนนี้ไฟเริ่มมาแล้วผมนะเราทำการเอานี้วางไว้เลยครับผม วางตรงนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆครับผมนะมา มาแล้วผมท่านผู้ชม
โอ้ยควันควันควัน
เรียบร้อยครับผม
หืม
ติดแล้วครับผมไฟ โอ้ โคนครับผมตอนนั้น แต่มันทำได้จริงอันนี้
สุดยอด
นะไม้ไม้คือไม้มันจะเป็นส่วนที่ไหม้ไปเลยนะครับผมอันนี้ต้องระวังให้ดี
นี่เราปั่นกันมากี่ชั่วโมงอะ
ชั่วโมงกว่าได้
เหรอ
นี่ เอาทรายทรายมันไวต่อไฟใช่ไหมครับ เอาไหนบอกทรายไวต่อไฟไงไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ตอนปั่น
อ๋อตอนปั่นคือต้องใช้ทรายด้วย
ใช่ใส่กรวดกรวด
อ๋อใส่แล้วใส่กับกรวดอะครับผม น่าจะดับแล้วครับนี่ ดับเรียบร้อยแล้วผม แล้วผมแนะนำถ้าหากว่าเราจะหานะครับผม เราจะหาเป็นหญ้าแห้งเราอย่าเอาหญ้าที่เป็นสีดำอย่างนี้เราเอาเป็นหญ้าอย่างนี้ท่านผู้ชมนี่นี่หญ้าอย่างนี้นี่เราเอาเป็นหญ้าแบบนี้ ครับผม เห็นไหมฮะหญ้าแห้งๆแบบนี้ถ้าเป็นสีเขียวนี่คือมันจะแบบว่ามีความชื้นอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะปั่นได้ บอกก่อน สุดยอดมากอันนี้ ก็ตอนนั้นนะผมก็ ผมแนะนำถ้าหากว่าคุณไปติดป่านะผมนะให้พกไฟแช็กไปด้วยนะผมว่าไวดีไวกว่าที่จะมาปั่น
นี่มันแบบว่าไม่มีอะไรเลยไง
ใช่ครับเรามาแบบเรียวๆ โอเคขอบคุณและดูจบรายการจริงนะผมนะใครอยากจะลองทำลองดูได้ผมทำมาชั่วโมงกว่านี่ มือไหม้แล้วผมทุกคน ปั่นจนแบบมือแดงหมดเลยฮะดูดิฮะ เสียหมดเลยด้วย สุดยอดมากอันนี้ เป็นอะไรที่ออฟก็อตจริง ฝากกด like subscribe ด้วยคลิปนี้สวัสดีครับ bye ผมนะขอบคุณด้วยนะไปเดี๋ยวเรียนมาดูดูแบบไปเรื่อยด้วยมีไลฟ์สด มีไลฟ์สดให้ทุกวัน ช่วงนี้นะ แล้วก็นานๆเดี๋ยวมีลงคลิปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ผมไม่ได้แค่สตรีมเมอร์อย่างเดียวเลยครับไม่ได้แค่ stream อย่างเดียวนะอาจจะแบบ เอ่อ cast เกมด้วยนะผม อัดวิดีโอเกมนี่ ขอบคุณครับ เฮ้ยพี่จุดไฟต่อได้ปะ
จุดจุดจุดต่อ
จุดต่อเลย
จุดต่อดิ
จุดไฟต่อเว้ยมา
เอาหญ้าเพิ่มหน่อยดิ
เอายาเพิ่ม
หญ้าหมดแล้ว
เอายาเพิ่มพี่เอายาเพิ่มเอายาเพิ่ม
ไหนไหนโอเค
เอายาแล้วมาจุดต่อจุดต่อ ยอดครับผมนี่ ไงใช้ได้ป่ะพี่
เอาไม้มาใส่ดิไม่ติดเลย
โอเค ตามนั้นนะผมไงฮะ สุดยอดไหมครับผม สุดยอดจุดไฟต่อจุดไฟต่อ
สุดยอด
สุดยอดมาก ยอด
easy easy
ง่ายมากครับผม
ง่ายจังวะ
มันง่าย
มันง่ายไหมมึงไม่ง่ายเลย
มันง่ายแล้ววะ
<laughs> มึงอะ
ทำไมวะ ง่ายไม่ง่ายคืออะไร
นะ
ไม่ง่ายคืออะไรวะ
ไม่มีอะไร
ง่ายทุกอย่างใช่ไหมจุดไฟมันง่าย
อืม
ก็แค่นี้ครับไม่ง่าย
แค่นี้แหละ ทีหลังก็ซื้อไฟแช็กมา
เออซื้อไปแจ็คไวสุดเจ้าผม เลิก